สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องไฟเสน่หาเดอะซีรีส์นำแสดงโดยหวงซิงที่มารับบทฮัวหยงประกบคู่กับชิวติงเจียที่มารับบทเซิ่งเซาโย บอกเล่าเรื่องราวความรักของอันฟาที่คิดว่าคนที่ตัวเองรักเป็นโอเมก้ามาตลอดแต่จริงๆเขากลับเป็นอินิกมา เป็นเรื่องราวของเซิ่งเซาโยที่เป็นอันฟาระดับ S ซึ่งนอกจากอินิกมาเขาถือว่าเป็นชนชั้นผู้นำ ก่อนหน้านี้เกิดโรคระบาดทำให้คนกรุ๊ป เอ บี ตายเกือบหมด ส่วนคนที่รอดกลับมีเพศรองเป็นอันฟาซึ่งอันฟาทั้งหญิงและชายสามารถทำให้โอเมก้าตั้งครรภ์ได้ ยังมีโอเมก้าที่ทั้งหญิงและชายสามารถตั้งครรภ์ได้ และเบต้าคนปกติ เซิ่งเซาโหย่วเป็นเจ้าของเซิ่งฟังไบโอติคอนผู้นำอุตสาหกรรมผลิตยาชีวภาพของเมือง แต่พ่อของเขากลับเป็นโรคมะเร็งต่อมทำให้เขาต้องการซื้อหุ้นของ เอช เอส Group Partner เดียวที่ได้รับสิทธิยามุ่งเป้ามะเร็งต่อม แต่เซินเหวินหลางเจ้าของ เอช เอส Group ไม่ยอม แต่การไปเจอเซินเหวินหลางครั้งนี้ทำให้เขาได้เจอกับฮัวหยง คนที่เซินเหวินหลางแนะนำกับเขาว่าเป็นผู้ช่วยเลขา เซิ่งเซาโหย่วดันไปถูกใจฮัวหยงเพราะคิดว่าเขาเป็นโอเมก้า แต่ฮัวหยงวางแผนเข้าหาเซิ่งเซาโหย่ว ความจริงแล้วฮัวหยงเป็นอินิกมาที่ตั้งใจจะทำให้เซิ่งเซาโหย่วกลายเป็นโอเมก้าของเขา เพราะอินิกมาเป็นเพศที่สามารถทำให้อัลฟาตั้งครรภ์ได้ เป็นแนวโอเมก้าเวิร์สที่ดูมีความน่าสนใจสามารถรับชมได้ทาง WeTV iQIYI และ YOUKU ค่ะ